ส่วนอีกหนึ่งเรื่องครับวันนี้อยากให้ดูกันนะครับถ้าพูดถึงตลาดหุ้นไทยหนึ่งในเสน่ห์สำคัญนะพี่โอเขาบอกว่าหุ้นไทยเนี่ยปันผลดีเหลือเกินตลาดหุ้นไทยเนี่ยโอ้โหบจไทยนะครับปันผลกันเยอะเลยเมื่อไปเทียบกับตลาดอื่นๆในภูมิภาคแต่ปรากฏว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
แล้ว ครับ
เราเจอพิษโควิดก็ส่งผลกระทบนะครับให้กำไรหรือว่าผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนั้นลดลงเมื่อผลประกอบการเขาลดลงปันผลก็ลดลงตามไปด้วย
ใช่ครับแล้วใครได้รับผลกระทบ
วันนี้พาไปดูหนึ่งหน่วยงานสำคัญ
คือ
กระทรวงการคลังฮะ
กระทรวงการคลังคือหน่วยงานหลักที่ไปถือหุ้นในรัฐวิสาหกิจหรือบริษัทที่ไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ และรอรับเงินปันผลเขาว่ากันว่ารอบนี้ คลังน่ะ ท้องคลัง
ครับ
แฟบ
กระเป๋าแฟบเลย
แฟบ เงินปันผลล่อยหลอลงมาล่อยหลอเท่าไหร่คุณไอ้
หายไปเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเงินปันผลที่คลังได้รับจากการถือหุ้นในบจต่างๆลดลงไปมากกว่า
อืม
สองหมื่นสองพัน ล้านบาท
อะไรนะ
ปีเดียวเนี่ยมากกว่า สองหมื่นสองพัน ล้านพี่โอ
บริษัท เจ็บกำไรน้อยลงปันผลก็น้อยลงผู้ถือหุ้น ที่เป็นกระทรวงการคลังก็ต้องรับน้อยลงแต่รับน้อยลงรอบนี้ปาไป
ใช่ครับ
สองหมื่นสองพัน
คือหายไปเยอะมากๆเลยนะฮะอันนี้มีตัวเลขมาให้ดู
ครับ
คือถ้าไปเปรียบเทียบกันนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยกระทรวงการคลังนะครับได้รับเงินปันผลจากการถือหุ้นทั้งหมดเนี่ยเกือบเกือบ สี่หมื่น ล้านนะพี่โอ
ครับ
สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ล้านแต่ปรากฏว่าปีที่ผ่านมาปีล่าสุดเนี่ยหกสามปันผลอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบห้า ล้านบาทลบกันแล้วเนี่ยปันผลลดลงไป สองหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบเก้า ล้าน
เงินหายไปเกินครึ่งหนึ่ง
ถูกต้องฮะ
ของที่เคยได้รับ
ครับ
และหุ้นตัวไหนบ้างที่ปันผลให้กับกระทรวงการคลังที่ต้องบอกว่าลดน้อยถอยลง
คือต้องบอกว่าลดลงทุกตัวเลยพี่โอ
อ่า
คือกระทรวงการคลังเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเขาถือหุ้นทั้งหมด สิบเอ็ด บริษัทแต่บริษัทที่มีการจ่ายเงินปันผลปีที่แล้ว
อ่า
เจ็ด บริษัทนะ เจ็ด จาก สิบเอ็ดเดี๋ยวพามาไล่เรียงกันดูเลยนะครับว่าแต่บริษัทนั้นมีการจ่ายเงินปันผลเท่าไหร่
ครับ
เริ่มต้น
อืม
เอ โอ ที ออสออสพี่โอ กระทรวงการคลังเนี่ยถือหุ้น เอ โอ ที มากที่สุดเลยนะครับเมื่อเทียบกับหุ้นอื่นๆถือ้หุ้นทั้งหมดเนี่ย
โอ
หนึ่งหมื่น ล้านหุ้นสัดส่วนเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
หมื่นล้านหุ้น มูลค่ารวม เท่าไหร่นะเนี่ย
อันนี้คือปีที่แล้วเนี่ยคือ
พัน
เอ โอ ที เนี่ยปันผล สิบเก้า สตางค์ครับพี่โอ
อ๋อได้เงินไปพันเก้าร้อยล้าน
หนึ่งพันเก้าร้อย ล้าน
อ่ะบางจาก
บางจากนะครับถือหุ้นทั้งหมดเนี่ย สี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วบางจากเนี่ยปันผล สี่สิบ สตางค์ ได้เงินไปเนี่ยก็คือประมาณ ยี่สิบหก ล้านบาท
ยี่สิบหกล้านบาท
ใช่ฮะแต่ต้องบอกว่าบางจากนี่คือปีที่แล้วเนี่ยคลังลดสัดส่วนการถือหุ้นบางจากนะ
อ่าฮะ
ถ้าใครจำกันได้ขายบางจากเพื่อไปซื้อ โอ อาร์
อ่า
อ่าใช่ฮะ
อ่า เอ็ม เอฟ ซี
เอ็ม เอฟ เอ ซี นะครับ
อ๋อ
ปันผลปีที่แล้ว หนึ่ง บาทกับ สิบ สตางค์ได้เงินปันผลจาก
อ่า
เอ็ม เอฟ ซี ไป ยี่สิบสอง ล้านบาท
โอ อาร์ ล่ะ
โอ อาร์ นี่คือหุ้นน้องใหม่ในพอร์ตของกระทรวงการคลังเลย
อ่าฮะ
นะครับถือหุ้นทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านหุ้น หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ โอ อาร์ ประเดิมนะครับปันผลงวดแรก สิบ สตางค์ ได้เงินไปทั้งหมดนะครับประมาณ
สิบห้าล้าน
สิบห้า ล้านบาทใช่ฮะ
โอ้โห
เนี่ยเพิ่งเข้ามาเลยเป็นหุ้นน้องใหม่ในพอร์ตนะฮะ
เพิ่งเข้ามาอ้าวพี ที ที ล่ะ
ปตทนะครับถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ปีที่แล้วเนี่ยปตทจ่ายปันผลหนึ่งบาทอันนี้ได้เงินปันผลไปเนี่ยประมาณ
อืม
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทคือมากที่สุด
เป็นเนื้อเป็นเนื้อเป็นหนัง
ใช่อันนี้มากที่สุดเลยปตทนะครับ
อืม
อาร์ พี เอช โรงพยาบาล อันนี้เป็นหุ้นโรงพยาบาล
ครับ
นะฮะราชพฤกษ์อ่า
อ่า
ปันผลสิบสามสตางค์นะครับ
ได้ไป
ประมาณเกือบเกือบสองล้านน่ะ
ล้าน ล้านกว่าบาทเกือบสองล้าน
ล้านเก้า ใช่ครับปิดท้ายทีเอ็มบีทหารไทยนะครับได้เงินปันผลไปเนี่ยประมาณห้าร้อยสิบเอ็ดล้านบาท
ทหารไทย เหนาะเหนาะอยู่ที่ พี ที ที
พี ที ที ปตทกับ เอ โอ ที ที่มีการจ่ายเงินปันผลมากที่สุดเพราะว่าถือหุ้นค่อนข้างเยอะแต่ปรากฏว่าทั้งสองบริษัทนะพี่โอก็เป็นบริษัทที่เขาถือหุ้นมากที่สุดก็มีการจ่ายเงินปันผลลดลงมากที่สุดด้วยเหมือนกัน
อ่า ครับ อ่า เหรอ
ใช่ฮะ
พี ที ที เดิมที่จ่ายสองบาท
จ่ายสองบาทปีที่แล้วจ่ายแค่บาทเดียวอะหายไปครึ่งหนึ่งอะ
โอ้โห
หายไป
ออสอ่ะออสออสอ่ะ
ออดออด เอ โอ ที ปีหกสองเนี่ยจ่ายหนึ่งบาทกับห้าสตางค์แต่ปีที่แล้วเนี่ย เอ โอ ที เจ็บหนักจริงๆผลประกอบการแย่มากนะจ่ายปันผลเพียงแค่สิบเก้าสตางค์เท่านั้น เนี่ย
หายไปแปดพันกว่าล้าน
หายไปแปดพันหกร้อย ล้านบาท
ออสเนี่ยนะ
ถูกต้องฮะ คือถ้าไปดูจากผลประกอบการ
เอ โอที เจ็บหนักเหรอ
เจ็บหนักสิพี่โอปีที่แล้วเขามีเรื่องของการปิดสนามบินไงเรื่องของโควิดนะ
อ๋อ
มีการระบาดของโควิด
อ๋ออ๋ออืมอืมอืม
ก็เลยส่งผลกระทบนะครับให้ผลประกอบการเองก็ปรับลดลงไปอย่าง เอ โอ ที เนี่ยคือปีที่ผ่านมาถ้าดูผลประกอบการของ เอ โอ ที นะฮะ
ครับ
ถ้างวดเทียบปีหกสามเนี่ย สามหมื่นสามพัน ล้านแต่ถ้าย้อนกลับไปปีหกสองเนี่ย หกหมื่นสี่พัน ล้าน
หายไปครึ่งหนึ่ง
หายไปมากกว่าครึ่งพี่โอ
โอ้ปริมาณการเดินทางปริมาณเครื่องบินจอดและก็การใช้บริการ
ลดลง
รายได้ที่ไม่ใช่การบริการด้านการพาณิชย์ คือรายได้ที่เกิดจากดิวตี้ฟรีก็ลดลง
ใช่ฮะคือทุกอย่างหายไปหมดเลยนะครับมันก็เลยส่งผลกระทบให้การจ่ายเงินปันผลเองก็หายไปด้วยดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวคงต้องมาตามกันต่อคือหลายคนมองว่าภาพต่างๆน่าจะเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นนะครับอย่างปตท.ราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นมาแล้ว
อืมก็ฟื้นตัว
ฟื้นตัวขึ้น เอ โอ ที เองลุ้นเรื่องของการกลับมาเปิดประเทศภาพของการท่องเที่ยวก็จะฟื้นคืนขึ้นมา
อืมรอลุ้นกันว่า ผู้ถือหุ้นจะหน้าใสหรือไม่หรือว่าจะหน้าเขียวเหมือนปีนี้
ใช่เดี๋ยวคงต้องรอติดตามกันนะครับ